สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูพยากรณ์อากาศเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เรามาดูวันแรกเหมือนเอา มาดูวันแรกวันนี้เป็นสภาพอากาศแล้วกันครับ อ่าเป็น Air Quality นะครับ สภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อนนะครับอ่า อ่านะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยในในส่วนตัวผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะบอกทิศทางลมด้วยนะครับ เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่จะเกิดที่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มันจะ ถูกพัดไปที่ไหนนั่นบอกว่าจริงๆลมไปที่ไหนนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าสีนะครับ วันนี้สีออก เรื่อยๆแค่เรื่อยๆนะครับที่แถว รังสิตลำลูกกานะครับนี่นะครับ ในตัวกรุงเทพเองก็ไม่มีแล้วนี่แล้วก็ย้ายไปที่นครราชสีมานะครับ ไปนู่นเลยครับมหาสารคามขอนแก่นนะครับตอนนี้ไปถึง สกลนครแล้วครับ นั่นก็แสดงว่าบอกถึงว่าทิศทางลมนะครับลมพัดจากกรุงเทพเนี่ยจะไปตามนี้นะครับไปตามมวลของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็เรื่อๆเนี่ยสีไม่เข้มแสดงว่าเจือจางนะครับนี่ก็คืออากาศที่กรุงเทพนะครับอ่าค่อน ไม่ใช่ค่อนข้างดีและดีเลยนะครับวันนี้ดีเลย พี เอ็ม สองจุดห้า นี่น้อยมากก็นั่นเป็นเหตุเพราะว่าน่าจะเป็น ลมนะครับเดี๋ยวเราไปดูลมอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ เอาเราไปดูลมกันเลยนะครับอ่าลมนะครับปั๊บนี่นะครับก็จะเห็นว่าลมแรงนะครับลมลมแรงที่กรุงเทพมหานครนี่ก็ค่อนข้างแรงนะครับนะ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็โอกาสที่ฝนจะตกนะครับมีค่อนข้างเยอะแหละครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับโอกาสฝนตกมีเยอะนะครับ เพราะว่าลมแรงนะครับพัดพัดหอบเอาความชื้นจากอ่าวไทยขึ้นมานะครับ ก็แถวแถวปริมณฑลเนี่ยน่าจะตกแล้วครับ อ่าคราวนี้เราเมื่อมาดูลมแล้วผมขอซูมลงอีกนิดนึงนะครับนี่นะครับ อ่าเรามาดูกันครับ อ่าเห็นไหมครับตรงนี้นะครับตรงนี้อ่าลมตะวันตกเฉียงใต้พุ่งมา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 เข้าประเทศไทยเป็นไงครับอ่อนแรงนะครับแล้วก็มานี่ฮะ มานี่แล้วก็โค้งๆมาตรงนี้นะครับในขณะเดียวกันอีกเส้นหนึ่งนะครับมานี่มานี่มานี่แล้วก็เป๋ออกมาทางนี้นะทาง กัมพูชาแล้วก็อย่าลืมครับมานี่ครับ มานี่เหมือนที่ผมเล่าไว้เมื่อเมื่อวานนะครับ จะม้วนม้วนมาม้วนม้วนตรงนี้นะครับ โอกาสที่ตรงนี้จะกลายเป็นพายุเนี่ยค่อนข้างสูงสูงมากน่าจะเป็นเลยแหละครับตอนนี้นะครับอีกไม่กี่วัน นะครับก็จะเป็นอ่า <coughs> ตอนนี้ยังเป็นความกดอากาศต่ำอยู่ต่อไปเนี่ยน่าจะพัฒนาเป็นพายุจะจะเป็นพายุอะไรก็มาดูกันครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับอีกส่วนหนึ่งนี่ครับอ่าเข้ามาที่อ่าวเบงกอลนะครับเริ่มหมุนแล้วครับตอนนี้เริ่มหมุนแล้วนะครับเห็นว่ามานี่มานี่ <coughs> มาสอบกันที่ตรงนี้นะครับ ก็ยังโอกาสยัง น้อยอยู่นะครับที่จะเป็นพายุที่อ่าวเบงกอลตรงนี้นะครับยังยังน้อยอยู่นะครับยังน้อยอยู่ แต่ว่าโอกาสก็มีนะครับในขณะเดียวกันที่พม่านะครับโอ้โหดูครับพม่านะครับฝนตกหนักเลยครับที่พม่าเพราะว่าโดนเต็มๆครับ <coughs> ลมแรงๆจากทะเลนะครับก็พัดเข้าประเทศพม่านะครับในขณะเดียวกันก็ส่วนหนึ่งก็พัดเข้าประเทศไทยนะครับ <coughs> ข้ามเทือกเขาตะนาวศรีนะครับแล้วก็เทือกเขาถนนธงชัยเข้ามายังภาคกลางด้วยนะครับทำให้ภาคกลางน่าจะดีขึ้นนะครับอันนี้คือลมนะครับ เรามาดูลม กันโชกบ้างครับ ลมกันโชกนะครับลมกระโชกนะครับ จะเห็นว่านี่ในทะเลอันดามันนะครับลมแรงมากสีเข้มนี่นะครับสีเข้มจนพัด ทำไมครับทะลุผ่านข้ามนะข้ามข้ามเทือกเขาถนนธงชัยเข้ามานะครับนี่นะครับถนนธงชัยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตะนาวศรีนะครับข้ามมาเลยนะครับข้ามมาถึงบางส่วนของภาคกลางนะครับนี่มาหมุนหมุนวนอยู่แถวๆภาคกลางนะครับมีหมุนวนด้วยนะครับ อากาศลมวันนี้นะครับที่ภาคกลางมีหมุนวนนะครับ <coughs> เอาแล้วก็ไปดูภาพถ่ายเมฆก่อนก่อนนะครับไปดูเมฆกันก่อนนะครับ ว่าเมฆมากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่เรดาร์นะครับโอ้โหเรดาร์วันนี้จะเห็นว่าภาคกลางนะครับภาคกลางนะภาคกลางเนี่ยมีพบเมฆค่อนข้างเยอะเลยนะครับสีฟ้าฟ้านี่ก็อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ เลยไปเกือบสี่สิบก็มีนะครับปริมาณเมฆค่อนข้างเยอะที่ภาคกลางนะครับ อย่างที่บอกลมแรงนะครับทำให้ หอบเอาความชื้นจากทะเลอันดามันข้ามนะครับข้ามข้ามเทือกเขาตะนาวศรีและก็เทือกเขาถนนธงชัยได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับภาคอื่นๆนะครับภาคใต้นี่โอ้โหนะครับดูดูเมฆครับ เมฆ จาก เครื่อง เรดาร์ตรวจอากาศนะครับเจอเมฆเป็นเยอะเลยนะครับทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เยอะนะครับเยอะมากเห็นไหมครับเยอะมากโดยเฉพาะที่ขอนแก่นนี่นะครับที่อีสานตอนบนเหมือนเดิมนะครับก็เยอะเหมือนเดิมส่วนอีสานตอนล่างก็มีเล็กน้อยนะครับมีเล็กน้อยนะครับ เอาละครับมาดูภาพถ่ายทางดาวเทียมว่าเมฆซึ่งเป็นเมฆสูงจะเป็นยังไงครับ จะเห็นว่าโอ้โหภาคอีสานนะครับ ดูสิครับเมฆนะครับโอ้ คลุมทั่วภาคอีสานเลยครับวันนี้เมื่อเมฆเยอะอย่างนี้ต้อง ฝนจะตกหรือไม่ตกต้องดูที่ปัจจัยลมนะครับว่าลมแรงหรือไม่นะครับลมแรงลมหมุน <laughs> ลมม้วนตัวหรือไม่นะครับ บางทีนะครับเมฆเยอะก็ฝนอาจจะไม่ตกได้ถ้าถ้าลมไม่แรงนะครับลมไม่แรงก็ฝนไม่ตกนะครับ เอาละครับจะเห็นว่าเมฆภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้นะครับเมฆค่อนข้างเยอะเลยนะครับเยอะในขณะที่กรุงเทพมหานครก็มีเมฆด้วยแต่ไม่เยอะมากนะครับแต่เนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครนะครับใกล้กับทะเลอันดามันมากนะท่านใกล้กับทะเลอ่าวไทยนะครับ <coughs> ก็ฝนจะตกง่ายมากนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูลมนะครับลมจะเป็นตัวแปรหลักเลยเมื่อเมฆเยอะๆอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับโอ้โหลมลมครับ ลมนะครับที่ <coughs> พัดเข้ามาจาก ทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยหอบเข้ามาที่กรุงเทพเต็มๆนะครับวันนี้กรุงเทพนะครับฝนตกแน่นอนครับฝนตกแน่นอนในขณะที่ภาคอีสาน ช่วงบ่ายๆนะครับหรือเย็นๆมีถ้าลมยังแรงอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะตกนะครับมีโอกาสที่จะตกค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูง <coughs> ส่วนนะครับส่วน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเท่าที่ดูนี้นะครับก็ฝนก็ลดลงแล้วแต่ยังตกอยู่นะครับยังตกอยู่นะครับยังตกอยู่ฝนลดลงแล้วแต่ยังตกอยู่นะครับ ภาค เหนือนะครับภาคเหนือก็ได้รับอิทธิพลด้วยเนื่องจากว่าลมแรงในทะเลอันดามันผ่านเทือกเขามาได้นะครับก็อาจมีฝนตกนะครับเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ที่น่าดีใจคือวันนี้นะครับภาคกลางนะครับภาคกลางนะครับ ที่เคยแห้งแล้งมานานนะครับฝนจะตกแล้วครับวันนี้นะครับแต่ยังตกไม่แรงมากนักนะครับที่อินบุรี นครสวรรค์อยุธยานะครับวันนี้ฝนตกนะครับเพื่อให้มั่นใจมากขึ้นเรามาดูที่ ความชื้นหนึ่งครับความชื้นนะครับ ความชื้นนะครับ เรามาดูที่เมฆเมฆฝนนะครับ ฝนสะสมนะครับถึงภาคกลางก็ยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับอากาศไม่ร้อนก็อาจจะทำให้ฝนตกได้นะครับเพราะว่า ลมแรงนะครับหอบเอาความชื้น ข้ามมาจากทะเลอันดามันนะครับมาดู อุณหภูมิครับนี่จะเห็นว่า นครสวรรค์นะครับอินบุรีอยุธยาวันนี้สามสิบลงมานะครับสามสิบลงมาพิษณุโลกยี่สิบแปดเลยครับตากยี่สิบหกนะครับ สบายๆเลยครับที่จังหวัดตาก สภาพเช่นนี้นะครับ เป็นสิ่งที่อำนวยให้เกิดฝนตกนะครับวันนี้นะครับที่ภาคกลางส่วนภาคอื่นๆนะครับโอกาสตกมีเยอะนะครับถ้าตกวันนี้นะครับตกทั่วประเทศแต่ตกไม่แรงนะครับตกกระจายไปทั่วประเทศนะครับ กระจายกระจายแต่ไม่แรงนะครับวันนี้นะครับ มาดูที่ความชื้นกันบ้างนี่จะเห็นว่านะครับนี่แถวภาคกลางนะครับที่เคยแห้งแล้งวันนี้มีความชื้นเยอะนะครับ มีความชื้นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีลมพัดด้วยนะครับทำให้ฝนอาจจะฝนฝนตกได้นะครับที่นครสวรรค์พิษณุโลกนะครับที่เคยน้อยๆนะครับก็ อยุธยาอินบุรีเนี่ยครับก็ตกเป็นแถวๆเลยนะครับวันนี้โอกาสฝนตกค่อนข้างเยอะครับ เรามาดู กลุ่มเมฆบ้างครับกลุ่มเมฆต่ำนะครับกลุ่มเมฆต่ำจะเห็นว่ากลุ่มเมฆต่ำยังน้อยอยู่นะครับยังน้อยอยู่นั่นเป็นตัวบอกว่าถ้าฝนตกวันนี้ก็ตกไม่หนักนะครับตกไม่แรงตกไม่หนักนะครับเพราะว่าเมฆต่ำเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับมีอยู่ที่ภาค กลางตอนบนไปถึงภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็มีเชียงเชียงรายนะครับแล้วก็ภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับด้านตะวัน ด้านตะวันออกนะครับก็มีที่ มุกดาหารยโสธรนะครับจำนาจเจริญนะครับ แล้วก็บางส่วนของอุบลราชธานีนะครับนะครับ ก็จะมีเมฆนะครับ มีเมฆต่ำเมฆต่ำนี้ก็เป็นเมฆฝนนะครับ มาดู เมฆพื้นฐานบ้างครับฐานเมฆนั่นเองนะฐานเมฆก็วันนี้นะครับค่อนข้างเยอะกระจัดกระจายสีเขียวนะครับสีเขียวกระจัดกระจายทั่วประเทศเลยฐานเมฆที่จะก่อเป็นเมฆต่ำเนี่ยครับค่อนข้างเยอะทั่วประเทศเห็นไหม แทบทุกพื้นที่นะครับก็ มี เมฆฐานเมฆนะครับก่อตัวขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เรามาดูนะครับอันต่อไปก็คือ ทัศนวิสัยนะครับ ทัศนวิสัยเนี่ยนะครับก็กรุงเทพก็ <coughs> ดีขึ้นนะครับดีดีไม่ใช่ดีขึ้นดีเลยแหละครับน่าจะเป็นเพราะว่าลมแรงนะครับทำให้ ไม่มีเมฆฝุ่นในอากาศไปดูจริงๆว่ามีเมฆฝุ่นในอากาศไหมที่ แอโรซอลนะครับคือคือเมฆเมฆฝุ่นในอากาศนะครับจะเห็นว่าฝุ่นในอากาศถูกลมพัดนะครับ ถูกลมพัดหนีหมดแล้วครับนะครับเพราะว่าลมแรงจากทะเลอันดามันเข้ามานะครับ ทำให้นะครับทำให้พัดเอาฝุ่นในอากาศหนีหมดหนีหายไปจากกรุงเทพนะครับ ทำให้กรุงเทพวันนี้ท้องฟ้า อ่าสดใสนะครับแต่มีฝนตกนะครับวันนี้ฝนตกที่กรุงเทพนะครับ เอาละครับวันนี้เอาคร่าวๆนะครับสรุปวันนี้ก็คืออ่ามีฝนนะครับมีฝนตกแทบทุกทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะครับแต่ว่าฝนเนี่ยค่อนข้างเบานะครับ และอาจจะแรงขึ้นในไม่กี่วันถ้านะครับ พายุตรงนี้ได้ก่อตัวนะครับก่อตัวเป็นพายุนะครับแล้วก็จะมีผลต่อประเทศไทยในอนาคตด้วยครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ